กลับมาครับผู้ชมครับและวันนี้เอาจริงๆวันนี้ขอให้เวลาเรื่องของกรุงเทพก่อนเพราะผมเชื่อว่าต่างจังหวัดก็ไม่เคยเห็นพวกเราอยู่กรุงเทพมาก็ไม่เคยเจอหลุมใหญ่ขนาดนี้เนี่ยนะฮะพร้อมกับคำถามมากมายแล้วก็นาทีชีวิตของผู้คนหลากหลายซึ่งตอนเช้าการจราจรติดขัดแล้วยังดีนะฮะว่ามันเป็นจังหวะซึ่งตอนมันยุบอะรถไม่ได้กองกันอยู่เพราะมันติดไฟแดงแล้วมันยุบก็คือเลยไฟแดงไปดูภาพนาทียุบหน่อยอีกรอบหนึ่งนะฮะเพราะมันมีหลายมุมเหลือเกินวันนี้ที่คนไทยบันทึกภาพเอาไว้ได้อย่างที่บอกพอรถของชาวบ้านตกลงไปในหลุมรถยกก็เข้ามาเสริมจังหวะที่เอารถยกเข้ามาเสริมเนี่ย ภาพนี้เหรอครับที่เป็นรถยกตกลงไป ภาพไหน ดูนะฮะรถยกก็ล่วงเหมือนกันนะฮะ โอ้ย คุณผู้ชมครับ ยังดีคือไม่มีคนอยู่ด้านในดูภาพนี้นะฮะเนี่ยถึงได้บอกว่ามันเป็นนาทีวิกฤตที่คนกรุงยังไงก็ไม่เคยเจอแบบนี้มาก่อน ดูนะฮะ แล้วรถทั้งหมดเนี่ยในผังที่กำลังจะเปิดให้คุณผู้ชมดูเนี่ยมันมีรถกระบะคันซึ่งจอดเหมือนกับตอหม้ออยู่ปากเหวแล้วก็มีรถของตำรวจเป็นรถเก๋งนะฮะของสน.สามเสนแล้วก็มีรถยกของสน.สามเสนรถ SUV ของชาวบ้านนี่ฮะเป็นนาทีแบบชนิดที่ว่าเหลือเชื่อจริงๆหนึ่งในรถของตำรวจเนี่ยที่ตกลงไปในหลุมเนี่ยนะครับเราไปเจอกับผู้กองรัชวิทย์สิทธิโชคเป็นรองสารวัตรจราจรครับของสน.สามเสนตัวท่านเองเนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่าตัวเองเดินทางมาถึงโรงพักตอน 5:30 นะฮะรถของทางด้านของรองสารวัตรเดี๋ยวทีมงานขึ้นอินเสิร์ตให้ถูกคันหน่อยนะฮะอีกอันหนึ่งรถของรองสารวัตรที่คนเขาจะลงไปชักลอกและปรากฏดินถล่มลงมาซ้ำเนี่ยนะฮะจนกระทั่งกู้ภัยเนี่ยต้องถูกยกตัวขึ้นมา โดยวันนี้เองเนี่ยเราได้เจอกับทางด้านของรองสารวัตรจราจร
ค่ะ
ผู้กองรัฐวิทย์ท่านบอกกับเราบอกว่าจริงๆแล้ว บอกว่าตอน 5:30 ตัวเองจอดรถเก๋งเอาไว้และหลังจากนั้นเนี่ยนะครับมาทราบอีกทีก็คือรถลงหลุมไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราก็ถามบอกผู้กองแล้วผู้กองเห็นสัญญาณผิดปกติไหมเพราะชาวบ้านแถวโรงพักบอกวันนี้นึกว่าท่อแตกแล้วน้ำมันเอ่อถนนผู้กองบอกเอาจริงผมเห็นตั้งแต่เมื่อวานแล้วผมเห็นตอนเวลาประมาณ 17:40 น.ตอนนั้นเนี่ยผมก็คิดเหมือนกันเหมือนกับชาวบ้านว่าท่อแตกหลังจากนั้นใครมันจะคิดว่าพอเช้าวันนี้น้ำมันเจิงเลนถนนเนี่ยนะฮะ1เลน เป็นเราเราก็ต้องคิดว่าท่อแตกครับแล้วคิดว่าฝนตกไม่มีใครคิดหรอกครับว่าอยู่ๆถล่มลงมาแล้วกลายเป็นโพรงยักษ์ขนาดนี้ผู้กองบอกกับเราบอกว่าในรถของผู้กองเนี่ยมีกระเป๋าสตางค์มีโน้ตบุ๊กมีเสื้อผ้าผมก็ได้แต่ภาวนาว่าเมื่อไหร่จะยกรถผมได้อย่างน้อยผมขอเอาทรัพย์สินออกมาก็แล้วกัน คุณผู้ชมเชื่อไหมคือท่านก็มองในแง่ดีอ่ะคือแกบอกว่าเอาจริงเนี่ยส่วนตัวเนี่ยไม่คิดแล้วว่าจะเอารถกลับมาได้ครับเพราะผมเชื่อว่ารถผมก็คงจะพังเสียหายยับไปหมดแล้วเพราะตกลงไปคุณผู้ชมเห็นขี้เลนเห็นดินเห็นน้ำไหมฮะรถปกติจมน้ำก็ไม่รอดแล้วอันนี้ทั้งขี้เลนทั้งน้ำเนี่ยกลบไปหมดเลยท่านก็เลยบอกว่าผมคิดว่ามันคงเอามาแล้วซ่อมไม่ได้สิ่งหนึ่งเวลาตำรวจดีขอชมหน่อยนะคุณผู้ชมเชื่อไหมถ้าเป็นพวกเราชาวบ้านเราอาจจะไปยืนอยู่หน้าปากเหวเพื่อภาวนาว่าเมื่อไหร่จะยกรถเราได้แต่พอผู้กองเจอว่ารถตกลงเหวปั๊บผู้กองต้องไปปฏิบัติงานนะฮะช่วยเหลือประชาชนซึ่งอยู่ตรงบริเวณนั้นเมื่อตอนเช้าเพราะมันโกลาหลไปหมดเลยโดยเฉพาะตัวของท่านรองเป็นรองสารวัตรจราจรแกต้องรีบออกไปอำนวยความสะดวกจราจรหน้าโรงพยาบาลหน้าโรงพักถามบอกแล้ว ผู้กองทำยังไงแกบอกไม่เป็นไรผมก็ทิ้งรถแล้วไปบริการจราจรก่อนให้ประชาชนนี่สุดยอดมาก
ค่ะ
ผู้กองบอกว่าเอาจริงส่วนความเสียหายผมยังประเมินไม่ได้ฝากทีมข่าวตีราคารถโตโยต้าอันติสปี 2005 ตลาดเขาขายเท่าไหร่เพราะเดี๋ยวหลังจากนี้เองเนี่ยเจ้าตัวบอกผมไม่มีเวลาคิดเรื่องราคาถ้าเอามาขายได้แต่ขอบคุณทุกคนนะครับที่ให้กำลังใจผู้กองและช่อง8ก็ต้องขอบคุณผู้กองที่ไม่ห่วงรถแต่ห่วงคนไทยเอาฟังเสียงผู้กองหน่อยฮะ
ก็มาถึงที่สน.สามเสนเนี่ยประมาณ ตี 5:30ก็จอดรถปกติแหละครับหน้าสน.อะไรต่างๆเพราะว่าตรงนั้นมันมีเขตก่อสร้างอยู่การจอดรถเนี่ยก็จะจอดตรงข้างๆ barrier บ้างหรือว่าถ้าข้างในที่จอดรถเต็มเนี่ยก็จะจอดตรงด้านหน้าสน.อะไรเงี้ยนะครับต่อมาเนี่ยประมาณสักไม่เกิน10 นาทีเริ่มถนนเห็นเลยครับถนนมันทรุด แล้วก็เริ่มมีน้ำไหลเข้ามาน่าจะเดาว่าน่าจะท่อประปาแตกพอสักพักหนึ่งผมก็เริ่มแบบเห็นแล้วถนนมันเริ่มทรุดมาเรื่อยๆเพราะว่าน้ำมันเป็นวงกว้างขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งมันทรุดตัวลงจังหวะทรุดตัวลงโชคดีว่ามันไม่ได้พึบลงไปเลยมันค่อยๆร้าว ไอ้น้องที่อยู่ฝั่งแยกวชิระนะเห็นมันก็เลยตะโกน พี่คนที่ยืนอยู่กลางแยกอ่ะก็วิ่งไปผมอ่ะโชคดีอยู่ตรงริมอยู่แล้วไม่ได้วิ่งอะไรเยอะ แต่หลังจากนั้นก็เริ่มแบบโอ้โหเสาไฟเริ่มล้มเริ่มอะไรต่างๆตามในคลิปตามที่เห็นนะครับส่วนรถผมเนี่ยก็อย่างที่แจ้งไปเมื่อกี้เนาะก็จอดไว้นี่แหละนะครับจอดไว้แล้วก็สักแป๊บหนึ่งคือเราก็ไม่ตอนนั้นก็ยังไม่ได้มีสติสตางอะไรก็แค่ต้องการคนออกเพราะว่าตอนนั้นไม่รู้จะทรุดถึงตรงไหนอะไรถล่มบ้างเนาะแล้วก็แบบแต่ละคนก็เหมือนหนีตายกันนะวิ่งหนีกัน สักพักหนึ่งเสาไฟฟ้าก็ล้มลงมาทับพอทับเสร็จก็จบแล้วเราก็ไม่สามารถที่จะเข้าไปเอาอย่างที่ตามที่ผมแจ้งเมื่อกี้ว่าเสาไฟฟ้ามันล้มอะเนาะสายไฟแรงสูงอะไรต่างๆเนี่ยเราก็ไม่รู้เราก็ไม่กล้าเราก็เอา save ชีวิตเราไว้ก่อนดีกว่านะครับก็เลยต้องปล่อยเลยตามเลยจนกระทั่งมันก็ทรุดไปเรื่อยๆจนเป็นภาพในข่าวเนาะที่รถยกลงไปก่อนแล้วรถผมก็ลงตามไปนะครับ ทรัพย์สินก็มีเบื้องต้นที่ผมนึกได้มีกระเป๋าตังค์ก่อนกระเป๋าเงินเนาะไว้ในรถแล้วก็มีคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊ก อีกอย่างหนึ่งก็อ๋อกระบี่ด้วย กระบี่ผมอยู่ในรถด้วยกระบี่ยาวๆครับ ชุดปกติคอแบะ พร้อมดาวอยู่ในรถด้วยประมาณนี้แล้วก็พวกชุดสูทอะไรลำลองต่างๆหมอนผ้าห่มอะไรเงี้ยนะครับที่อยู่ในรถ
คุณผู้ชมครับขณะเดียวกันอีกคนหนึ่งที่วันนี้เราต้องคุยคือพี่ๆกู้ภัยที่โรยตัวลงไปเนี่ยนะฮะเอาเป็นยังไงบ้าง
พี่กู้ภัยที่โรยตัวลงไปนะคะ จุกอกเล็กน้อยคุณผู้ชมต้องเล่านาทีเลยเพราะว่าตอนที่ลงไปกัน2คนวินาทีที่กำลังจะไปกู้รถของทางเจ้าหน้าที่ตำรวจปรากฏดินมันสไลด์ลงมาจนต้องรีบขึ้นไปอะค่ะคุณผู้ชม วินาทีนี้นะคะได้คุยกับทางกู้ภัย2นายหลังจากนั้นพอช่วงที่ขึ้นมาบนปากหลุมได้ตัวเนื้อตัวเนี่ยเลอะเปื้อนครึ่งตัวจนมีผู้สื่อข่าวถามเป็นภาษาอังกฤษว่า Are you okay? โอเคไหมเขาก็ยกมือนิ้วโป้งว่าเยี่ยม ว่าไม่ได้เป็นอะไรปลอดภัยดีหลังจากนั้นไปที่จุดปฐมพยาบาลค่ะบริเวณหน้าตึกโรงพยาบาลวชิระแล้วก็ถอดเสื้อตรวจเช็คอาการถูกดินสไลด์ทับนะคะทับที่ไหล่ซ้ายแล้วก็จุก
นี่ฮะ โอ้นี่คือพี่ๆสองคนนะฮะที่อยู่
ใช่ค่ะ
ผมจะเรียกว่าหลุมหรือจะเรียกว่าเหวก็ไม่ได้ต่างกันเลยนะฮะนี่เดี๋ยวมีเสียงของพวกเขานะฮะตอนที่ขึ้นมาจากปากหลุมได้ครับ
Are you okay? ทางนู้นเลยครับทางนู้นเลย
นี่ครับและล่าสุดคุณผู้ชมครับเราจะไปติดตามสถานการณ์สดเนี่ยนะฮะจากทางด้านผู้สื่อข่าวของเราก็คือคุณณัฐวุฒิ ปงรังกาอยู่ตรงบริเวณหลุมที่มีการทรุดตัวลงไปติดตามล่าสุดเป็นยังไงเชิญครับ
ครับคุณผู้ชมครับกลับมาเกาะติดสถานการณ์นะครับจากเหตุการณ์หลุมยุบตัวนะครับแล้วก็มีดินสไลด์เกิดขึ้นที่บริเวณด้านหน้าโรงพยาบาลวชิระนะครับจนถึงณเวลานี้นะครับเจ้าหน้าที่ก็ยังคงมีปฏิบัติการต่อเนื่องทั้งเครื่องจักรขนาดใหญ่และก็รวมไปถึงการเฝ้าระวังตึกโดยรอบแห่งนี้ครับ ย้อนพาคุณผู้ชมกลับไปดูบรรยากาศตั้งแต่ช่วงก่อนเวลา 18 นาฬิกานะครับจะเห็นว่าในบรรยากาศในพื้นที่ตรงนี้เองนะครับก็ได้มีเจ้าหน้าที่เข้ามาปฏิบัติงานพร้อมกับมีการปรับแผนอยู่ตลอดเวลานะครับเนื่องจากปฏิบัติการครั้งนี้มีเรื่องของแสงสว่างนะครับเป็นอุปสรรคในเรื่องของการปฏิบัติงานและเจ้าหน้าที่นะครับก็ได้มีการประสานกันนะครับระหว่างการไฟฟ้าและรวมถึงบริษัทเอกชนซึ่งเป็นระบบการสื่อสารของ ทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์มือถือและก็ค่ายมือถือต่างๆนะครับก็เข้ามาเพื่อที่จะมีการเชื่อมสัญญาณนะครับให้มีการกลับมาใช้งานได้ตามปกติเนื่องจากในพื้นที่ตรงนี้มีส่วนงานราชการและก็บ้านเรือนประชาชนอยู่นะครับบริเวณหลุมที่ลึกนะครับแล้วก็ยุบลงตัวลงไปประมาณเกือบ50 เมตรนั้นก็สังเกตว่าเจ้าหน้าที่ได้มีการใช้กระสอบทรายนะครับประมาณ20คันรถและจนถึงณเวลานี้ก็ยังมีการเติมเข้ามาอีกเรื่อยๆนะครับเพื่อมีการเทเข้าไปบริเวณด้านก้นหลุมเพื่อมีการปิดนะครับไม่ให้มีการไหลผ่านของน้ำและทะลักเข้าไปในส่วนของสถานีครับเจ้าหน้าที่ยังคงมีการใช้เครื่องจักรขนาดใหญ่เข้ามาเคลื่อนย้ายโดยเฉพาะแผ่นเหล็กนะครับที่มีการจะเตรียมเชื่อมในคืนนี้ในการปิดฝาท่อโดยเฉพาะท่อประปานะครับซึ่งท่อดังกล่าวนั้นหากมีการเปิดใช้งานน้ำนะครับน้ำก็จะทะลักกลับเข้าไปในหลุมอีกดังนั้นจึงจำเป็นต้องมีการเชื่อมเพื่อปิดฝาท่อและมีการเปิดใช้งานน้ำเพื่อให้คนพื้นที่ได้กลับมาใช้งานในค่ำคืนนี้ครับและปฏิบัติการตลอดค่ำคืนนะครับนอกจากจะมีการใช้แผ่นเหล็กในการปิดฝาท่อแล้วจะมีการใช้แผ่นเหล็กขนาดใหญ่ในการปิดกั้นและก็ยึดติดนะครับโดยเฉพาะพื้นที่เปราะบางและก็รวมไปถึงพื้นที่ขอบนะครับที่เป็นตัวอาคารรวมถึงถนนที่อาจจะยุบตัวลงดังนั้นจะมีการเสริมด้วยแผ่นเหล็กเข้าไปในคืนนี้ครับและส่วนผู้ที่พักอาศัยอยู่ในบริเวณโดยรอบนะครับจนถึงณขณะนี้มีรายงานว่าเป็นอพาร์ตเมนต์และก็นิสิตนักศึกษานะครับที่เป็นมหาวิทยาลัยใกล้กับส่วนนี้ก็พบว่ามีการอพยพออกไปเกือบทั้งหมดแล้วครับ คุณผู้ชมดูภาพบรรยากาศสดณเวลานี้ที่ทีมข่าวช่อง8เกาะติดสถานการณ์อยู่นะครับจะเห็นว่าขณะนี้นะครับเจ้าหน้าที่บางส่วนยังคงมีการใช้รถแบ็คโฮนะครับแล้วก็เครื่องจักรขนาดใหญ่มีการนำเครื่องปั่นไฟเข้ามาติดตั้งบริเวณจุดนี้เพื่อเพิ่มแสงสว่างและอีกสักครู่นะครับก็จะมีการใช้เครื่องนะครับในเรื่องของการ ต่อแล้วก็รวมไปถึงการปิดฝาท่อเนี่ยอีกสักครู่จะมีการลงไปนะครับปิดบริเวณฝาท่อด้านล่างเพื่อที่จะมีการคืนและก็เปิดในเรื่องของน้ำประปาใช้งานคืนนี้และดูภาพรวมณเวลานี้นะครับหลุมกว้างๆที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยนะครับก็คือว่ายังไม่มีรายงานในเรื่องของการยุบตัวเพิ่มเติมและก็ดินสไลด์ก็ไม่มีเพิ่มเติมเช่นกันนะครับส่วนบริเวณด้านข้างนะครับที่เป็นฝั่งของโรงพยาบาลวชิระเองนะครับก็จะมีเจ้าหน้าที่ standby ตรงนี้นะครับตลอด 24 ชั่วโมงเพื่อที่จะดูแลและเกาะติดนะครับว่ามีส่วนไหนที่มีการเคลื่อนตัวหรือว่าส่วนเปลือกไหนนะครับที่มีการแตกร้าวก็จะมีการสั่งอพยพโดยทันทีครับนอกจากนี้จะสังเกตว่าบริเวณพื้นที่สูงก็จะเห็นเจ้าหน้าที่อีกบางส่วนนะครับมีการติดตั้งเครื่องนะครับ scope eye นะครับหรือว่า scope eye นะครับเพื่อในด้านของการดูความเคลื่อนไหวว่าในค่ำคืนนี้หากตึกตัวไหนหรือว่าพื้นที่การก่อสร้างจุดไหนนะครับมีเรื่องของความเคลื่อนไหวเกิดขึ้นก็จะมีการแจ้งเตือนไปยังจุดอื่นๆเช่นเดียวกับจุดนี้นะครับก็จะมีเจ้าหน้าที่กู้ภัยของกรุงเทพนะครับก็จะมีการเฝ้าระวังตลอดนะครับในการดูเครื่องเช่นตัวนี้นะครับก็จะมีการยิงขึ้นไปที่ยอดตึกหรือจุดใดจุดหนึ่งนะครับและก็เฝ้าระวังโดยเฉพาะเลขตัวนี้จะมีการจดตลอดนะครับและเมื่อมีการเคลื่อนตัวของตัวอาคารหรือว่าการขยับตัวทันทีนะครับเครื่องนี้จะส่งสัญญาณแจ้งเตือนบอกดังนั้นในภาพรวมของการติดตั้งเครื่องนี้ณเวลานี้มีทั้งหมด4เครื่องนะครับแล้วก็มีของเอกชนเข้ามาร่วมด้วยในการเกาะติดสถานการณ์สำหรับค่ำคืนนี้ครับ
ครับนี่คือสถานการณ์ล่าสุดนะฮะแล้วเมื่อกี้ที่ณัฐวุฒิพูดน่าสนใจไอ้เครื่องตัวเมื่อกี้เนี่ยคือถ้าพูดแบบภาษาชาวบ้านไม่แน่ใจตัดภาพตัวเครื่องประมวลเมื่อกี้หน่อยได้ไหมแล้วลองขึ้นเพจตัวเมื่อสักครู่นี้ให้คุณผู้ชมดูตัวนี้ทีมงานขึ้นหน่อยกับเครื่องที่เมื่อกี้ณัฐวุฒิกำลังฉายให้ดูเนี่ยมันจะขึ้นแป๊บเดียวเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมเห็นตึกของสน.สามเสนไหมฮะคือเสาเข็ม
ค่ะ ค่ะ
ดินเนี่ยมันไปหมดแล้วเนี่ยนะฮะ แล้วก็ประเด็นก็คือเครื่องเมื่อกี้เนี้ย ของณัฐวุฒิเนี่ยลองให้ทีมงาน ต่อไปหาณัฐวุฒิให้เปิดเครื่องเมื่อกี้ขึ้นมาอีกรอบ มันจะเป็นการวัดค่าการเอียงของตึกนะฮะ
ค่ะ
เพื่อวันนี้จะตั้งเอาไว้ทั้งหมด4จุดเพราะว่าโดยเฉพาะของตึกโรงพักทั้งหมดเนี่ยเป็นตึกที่อันตรายที่สุดเนื่องจากเราจะเห็นว่าดินเนี่ยตรงบริเวณใต้ฐานเสาเข็มเนี่ยมันน่าจะถูกชะออกไปหมดแล้วแล้วเหมือนกับเสาเข็มจะเอ็นหรือไม่หลังจากที่ถูกดินเนี่ยนะฮะมันสไลด์ลงไปเนี่ยแล้วก็อีกมุมหนึ่งเมื่อกี้ที่คุณผู้ชมเห็นที่เขาบอกว่าจะต้องมีการปิดเรื่องของท่อประปาคุณผู้ชมมองทางขวามือนะครับที่เราทำเพจข้อมูลคือตอนนี้น้ำต้องปิดก่อนและประเด็นก็คือว่าเข้าใจว่าจะต้องอุดรูรั่วของท่อประปาก่อนเพราะไม่อย่างนั้นถ้าน้ำเติมลงไปข้างล่างมันก็จะมีปัญหาเรื่องของดินทรุดอย่างต่อเนื่องส่วนสีแดงทางขวามือนั่นคืออุโมงค์รถไฟฟ้าใต้ดินครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้น นี่ฮะทีมงานลองเจาะเครื่องนี้ขึ้นมาสักนิดหนึ่ง แคปภาพเอาไว้ครับ เปิดสดเลยครับทีมงาน นี่ฮะคุณผู้ชมเห็นใช่ไหมฮะซ้ายมือนี่คือบรรยากาศสดนะฮะ
อืม
นี่คือเครื่องซึ่งมันจะไปสัมพันธ์กับตึกของสน.สามเสน
ค่ะ
เพราะว่าเขาจะจับระดับว่าตึกจะเอียงจะทรุดหรือไม่ในค่ำคืนนี้เพราะมันจะกระทบต่อตึกข้างๆแล้วก็เพิงอะไรต่างๆเนี่ยชุมชนซึ่งอยู่บริเวณโดยรอบคืนนี้จึงจำเป็นต้องประเมินตึกสน.สามเสนอย่างใกล้ชิดนะฮะ
ค่ะ
นี่ เพราะฉะนั้นคืนนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วงสำหรับในกรุงเทพขณะเดียวกันครับคุณผู้ชมครับวันนี้เองเนี่ยในส่วนของคนที่อยู่ในตึกแฟลตตำรวจเพราะโรงพักจะต้องมีแฟลตตำรวจเกิดความโกลาหลทันทีตั้งแต่ตอนช่วงดินทรุดดูความวุ่นวายหน่อยนะฮะในแฟลตตำรวจเพราะทันทีที่เกิดการดินทรุดปรากฏว่าหลังจากนั้นคุณผู้ชมฮะผู้คนต่างๆเนี่ยเริ่ม
ค่ะ ขนสัมภาระกระเป๋าเสื้อผ้าค่ะออกจากซอยนะคะคุณผู้ชมแบกกระเป๋าค่ะเพราะเจ้าหน้าที่ให้อนุญาตขึ้นไปด้านบนได้โดยจำกัดจำนวนด้วยค่ะ
โดยประเด็นก็คือตอนนี้ไม่ให้ขึ้นแล้วนะฮะแต่เมื่อตอนที่เกิดเรื่องเนี่ยดินทรุดเนี่ยตอนนั้นก็เข้าใจได้ว่าต้องออกมาก่อนเพราะถ้าคุณผู้ชมดูนี่นะฮะเปิดเสียงคู่ขนานกันด้วยครับ นี่ฮะ แล้วถ้าเปิดภาพตึกสน.สามเสนขึ้นมาด้วยที่เห็นเสาเข็มเมื่อกี้ คือเข้าใจว่าตึกนี้อยู่ด้านหลังถูกไหม
ค่ะ
แล้วรายละเอียดเนี่ยคือตอนที่มีการอพยพคนด่วนออกมาเนี่ยหลายคนนะฮะคือมันเหมือนกับต้องรีบโกยของใส่กระเป๋าทันทีคุณผู้ชมฮะโดยเบื้องต้นเนี่ย หลังจากที่มีการเร่งระบายคนออกมาจากแฟลตตำรวจเราได้คุยกับ10ตำรวจโทภัทรพงษ์ยืนชีพเป็นตำรวจปราบปรามสน.สามเสนบอกว่ายังไงบ้าง
บอกว่าตัวเองเนี่ยตอนนั้นเนี่ยค่ะ รอเวลา เพราะเชื่อว่ามันจะต้องสไลด์อีกหมายถึงดินนะคะตอนนั้นก็รีบเข้ามาเก็บเสื้อผ้าของอื่นเนี่ยก็ไม่ได้สนใจเดี๋ยวคืนนี้คงจะต้องนอนโรงแรมก่อนค่ะรัฐคงดูแลค่าใช้จ่ายให้ส่วนตัวยอมรับไม่เคยเจออะไรแบบนี้ตกใจมากไม่คิดว่าหลุมมันจะลึกขนาดนี้ตื่นมา 7 โมงเช้าถนนก็ยุบแล้วลึกมาก และตอนนี้ที่พักมันไม่น่าอยู่แล้วค่ะมองจากตึกเห็นชัดเลยว่ามันลึกจริงๆ
มีเสียงเจ้าตัวด้วยนะครับเป็นหนึ่งในตำรวจที่ต้องอพยพออกฮะ
มันอยู่ข้างบนมันมองเห็นข้างล่างโพรงมันใหญ่มากตรงกลางตึกอะ ผมว่ามันสไลด์เพิ่มอีกอะ รอเวลาแค่นั้นเอง รอเวลาอย่างเดียวไม่รอด ผมว่าไม่รอด ก็เอามาได้แค่เสื้อผ้าพี่ โรงแรมแถวตรง คาติยานีครับ เขาดูแลให้หมดครับ จ่ายเองก็ไม่ไหวอะพี่ เงินยังไม่ออกเลย ผมอยู่สองคน กับเพื่อนเนี่ยผมอยู่คนเดียวอยู่ที่นี่
ที่นี่อยู่มากี่ปีแล้วพี่อยู่
ห้าก็ตกใจอยู่ครับตอนแรกไม่คิดว่ามันจะลึกขนาดนี้ ผมตื่นมาตอนเช้า7 โมงลงมาผมเลยตื่น เสร็จแล้วก็คนมาลง ผมไม่เห็นแล้วผมเห็นตอนยุบไปแล้ว เพราะผมตื่นตอนที่มันยุบไปแล้ว แต่ผมก็เลยลงมาจากแฟลตสักพักหนึ่งก็เริ่มมาเรื่อยมาเรื่อยมาเรื่อย มันกลายเป็นหนักขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆตอนนี้ก็โอเคครับเอาของลงมา ตามสภาพว่ามันไปก่อนก็อุปกรณ์ทำงานครับ แล้วก็เสื้อผ้าส่วนตัว แค่นั้นแล้วก็พวก
ครับมุมหนึ่งขอเห็นใจตำรวจคำพูดหนึ่งที่มันจุกไปกว่านั้นคือคุณผู้ชมได้ยินไหมที่พี่ตำรวจพูด10ตำรวจโทภัทรพงศ์เงินยังไม่ออกเลยครับ คำนี้คุณผู้ชมฮะรู้เลยว่าพวกเขาลำบากเงินยังไม่ออกเลยครับแล้วพอดินทรุดผมต้องอพยพจะไปไหนล่ะครับตอนนี้ตำรวจ นี่ฮะแล้วเดี๋ยวต้องไปช่วยชาวบ้านอีกนะฮะ
ค่ะ
นี่ฮะ เงินยังไม่ออกเลยครับคำนี้ แล้วก็ต้องขนของออกแฟลตแล้วล่าสุด10ตำรวจโทโชติสิมันนี่ก็เป็นตำรวจฮะระดมขนของออกอีกหนึ่งท่านเหมือนกันเขาให้อพยพหมดเลยเพราะถ้าคุณผู้ชมดูจากสภาพเสาตึกเมื่อกี้นี้ด้านหน้าสน.สามเสนเสาเข็มที่ลอยอยู่เนี่ยนะฮะแล้วแฟลตเนี่ยก็คืออยู่ข้างหลังยอมรับว่าหวาดเสียวและตอนนี้ขอไปนอนโรงแรมก่อนขนของเท่าที่จะออกมาได้ตำรวจสามเสน 100% ถูกสั่งย้ายออกมาหมดแล้วนะฮะ
ของตำรวจเขามีนี่ให้อยู่ครับประสานกับทางโรงแรมใกล้เคียงครับ
อืม
ให้ไปพักชั่วคราวก่อน
อืม
แต่เรื่องระยะเวลาผมไม่แน่ใจว่าอยู่ถึงวันไหน
ครับพี่คือตอนเนี้ยเขาแจ้งมาว่ายังไงบ้างครับ
ก็เขาแจ้งแบบว่าคือแฟลตนี่ไม่สามารถอยู่ได้ครับ เพราะมันอันตรายมากกลัวมันถล่มดึงกัน
อืม ตอนขึ้นไปเก็บของเนี่ยยังเสียวๆอยู่ไหม
เสียวครับ
มันโคลงเคงหรือว่ามัน
ไม่โคลงครับไม่โคลงครับพี่เหมือนปกตินี่แหละครับแต่พอเรารู้ว่าข้างหน้ามันพื้นดินมันไม่มีแล้วมันมีแต่เสาตอม่อมันก็
อืม
ใจเรามันก็เสียวไปเองเนี่ยครับ
อืม
ใช่
วินาทีที่ไปเก็บของเป็นยังไงบ้างพี่ดูตลอดไหม
<laughs> ดูครับคอยฟังเสียงตลอดใช่ครับตอนแรกที่ผมตื่นขึ้นมาตอน7 โมงมันก็มีหลุมแล้วครับ
อืม
ใช่ครับแต่ไม่คิดว่ามันจะ บานปลายใหญ่ขนาดนี้
ตอนเช้าคือเอาอะไรออกไปทันไหม
ก็ไม่นะครับมาชุดเดียวแล้วก็กระเป๋าเงี้ยกระเป๋าสะพายอย่างเดียวเลยเอาแต่ของสำคัญออกมาก่อน
คุณผู้ชมครับนี่ครับมุมหนึ่งต้องเห็นใจตำรวจสามเสนด้วยนะฮะล่าสุดคุณธเนศวีรศิริที่ปรึกษาวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยไปดูแฟลตตำรวจแล้วนะฮะอย่างที่บอกงานนี้ตำรวจต้องย้ายออกกันหมดเลยคุณผู้ชมฮะนี่เป็นยังไงบ้าง
ค่ะดร.ธเนศบอกนะคะว่าตามหลักแล้วดินไหลด้านล่างเนี่ยมีการกระแทกเข้าไปที่เสาเข็มของอาคารโรงพักทำให้เสาเข็มเนี่ยขาดไปมันจะเกิดจากการขยับในแนวราบแน่นอนอาจารย์บอกว่าทั้งนี้นะคะจะมีการขยับในแนวดิ่งด้วยก็คือการยุบตัวลงไปเพื่อเดี๋ยววันนี้นะคะจะมาดูรอยแตกร้าวต่างๆของอาคารด้วยดังนั้นจึงจำเป็นจะต้องย้ายคนออกจากพื้นที่
คุณผู้ชมมันเหมือนกับเสามันลอยแล้วอะทุกวันนี้ถูกไหมเพราะเสามันลอยเนี่ยนะฮะ
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะซึ่งถ้าเราจะเห็นภาพนี้นะคะคุณผู้ชมจะเห็นว่าโรงพักด้านบนที่เป็นเส้นขีดขีดขีด4เส้นนั่นคือเสาเข็มนะคะแต่ละจุดเนี่ยจะมีเสาเข็ม4เสาที่อาจารย์พูดถึงคือเสาที่มันเหลือเด่ๆ2เสาขวามือมันขาดไป2 เสาค่ะ
เอาเหรอ นี่ฮะเดี๋ยวลองเปิดเพจเต็มจอหน่อยก็ได้นะฮะไอ้ที่เราขีดสีเหลืองถูกป่ะเท่ากับว่าโครงสร้างตึกจะต้องเป็นสีเหลืองเอาง่ายๆแต่ขวามือเหลือ2เหลือง
ใช่ค่ะ ใช่ เหลือ2เหลืองมันถูกกระแทกไปตอนช่วงที่ดินทรุดอะค่ะอาจารย์บอก
อ๋อ เพราะฉะนั้นพี่ๆตำรวจเลยบอกผมอยู่ไม่ได้แล้วมันลอยแล้วตึกตอนนี้และไอ้เครื่องมือเมื่อกี้นี้ที่คุณผู้ชมเห็นเดี๋ยวจะให้ณัฐวุฒิเขียนเข้ามาแบบภาษาถูกต้องอีกรอบหนึ่งสิเขาเรียกเครื่องมืออะไรเพราะมันจะเป็นการวัดองศาตึกใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เอาง่ายๆถ้าแบบภาษาบ้านเราคือวัดองศาตึกฮะของตึกตำรวจว่ามันจะเอ็นมันจะพังไหมแต่เห็นบอกว่าตอนนี้เนี่ยเอาจริงคือเขาห่วงอย่างเดียวคือเอาคนออกก่อนกังวลมันจะมีปัจจัยอื่นถ้ามันเกิดแรงสั่น
ต้อง
หรือเกิดดินมันยุบอีกนะฮะ
แล้วน้ำอีก
น้ำฝนคืนนี้ความลำบากอยู่ที่ว่าถ้าวันนี้ฝนไม่ตกก็แล้วไปแต่ถ้าฝนตกตึกทั้งตึก
ฝน ค่ะ
อันตรายมากครับคืนนี้ฟังเสียงทางด้านของอาจารย์ธเนศหน่อยฮะ
โดยตามหลักแล้วเนี่ยถ้าดินไหลข้างล่างมันมีการ กระแทกเข้าหาเสาเข็มพัดพาเสาเข็มบางต้นขาดไป ขาดไปทั้งต้นเลยนะครับ การขยับในแนวราบไม่ต้องพูดถึงคงมีใช่ไหมฮะก่อนเรามาแล้วก็ปลายที่ห้อยอยู่ต้องมีเสาเข็มเนี่ยถ้าเกิดขาดเสาเข็มที่มีเพียงพอมันก็แน่นอนมันก็ต้องมีการขยับแนวดิ่งด้วย แต่นี้ที่เราเดินมาดูเนี่ยเราอยากจะดูว่ามันกินพื้นที่ไปถึงตรงไหน ซึ่งมันต้องมีรอยร้าวแน่นอนแล้วมันก็มีจริงๆรอยร้าวนั้นก็เกิดตามตำแหน่งที่มันเป็นการเชื่อมระหว่าง เสาถึงเสา นะครับก็เหมือนแนวคานมันมีรอยแตกให้เห็นและขยับให้เห็นแล้วก็มันมีการเคลื่อนตัวด้านหลังของตัวอาคารที่สร้างใหม่ตอนนั้น นะครับแยกคำถามคือเขาแยกเนี่ยเขาก็จะไม่ดึงถนน ถ้าเขาไม่แยกเขาก็ดึงถนนไปด้วยว่างั้นเถอะ มันก็จะถึงตัวแฟลต แต่ถ้าเกิดว่าเขาแยกเนี่ยมันยังไม่ถึงแต่ไม่ใช่หมายความว่าเราจะไม่มูฟคนออกนะ เราควรมูฟไว้ก่อนดีกว่าเพราะเราไม่ทราบว่าฝนจะตก น้ำที่จะรั่วหรืออะไรพวกนี้มันจะมีผลอะไรเพิ่มเติมมา
คุณผู้ชมครับและนี่คือภาพตอนปิดตึกนะฮะของแฟลตตำรวจทั้งหมดอย่างที่คุณผู้ชมเห็นในผังเลยเนี่ยนะฮะคนอยู่เป็นร้อยชีวิตนะฮะแล้วใจกลางกรุงเทพเลยล่าสุดคุณผู้ชมครับน้องบีชมพูนุชคือจริงๆวันนี้เขาเปิดศูนย์ผู้ประสบภัยนะครับอยู่ที่ศูนย์นันทนาการสวนอ้อย
ค่ะ
เห็นบอกว่าเตรียมเอาไว้20เตียงนะฮะ โอ้แล้วจะพอไหมฮะเนี่ยไหนไปดูบรรยากาศสักนิดนึงเพราะตำรวจบอกเงินยังไม่ออกแต่เข้าใจว่าต้องไปกู้ไปนอนโรงแรมเอาง่ายๆเลยเนี่ยนะฮะแล้วศูนย์อพยพตรงนี้เป็นยังไงบ้างติดตามรายงานสดจากน้องบีชมพูนุชครับ
คุณผู้ชมคะชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบจากดินทรุดทยอยเดินทางเข้าที่พักพิงที่ทางกรุงเทพมหานครจัดเตรียมเอาไว้ให้นะคะตั้งแต่ช่วงเย็นที่ผ่านมาค่ะซึ่งจากการสอบถามพูดคุยบางส่วนก็เล่าให้ฟังนะคะว่าช่วงที่เกิดเหตุเกิดขึ้นเร็วมากทำให้เก็บข้าวของไม่ทันได้แค่เสื้อผ้ามาบางส่วนขณะเดียวกันส่วนของเจ้าหน้าที่ตำรวจซึ่งปกติอาศัยอยู่ที่บริเวณแฟลตด้านหลังสน.สามเสนตอนนี้ก็ต้องออกมาแบบ 100% แล้วทางผู้บังคับบัญชาก็มีการจัดเตรียมสถานที่เอาไว้รองรับนะคะซึ่งตอนนี้ก็เริ่มทยอยเดินทางเข้าที่พักแล้วเช่นเดียวกันค่ะ บรรยากาศที่ศูนย์พักพิงนะคะบริเวณศูนย์นันทนาการสวนอ้อยค่ะ ซึ่งก็เปิดเป็นศูนย์พักพิงชั่วคราวให้ผู้ได้รับผลกระทบจากเหตุดินทรุดได้เข้าพักพิงที่บริเวณจุดนี้นะคะซึ่งจุดนี้เป็นศูนย์พักพิงที่รองรับผู้ประสบภัยได้ทั้งหมด 20 เตียงค่ะในช่วงเย็นเจ้าหน้าที่ก็เข้ามาจัดเตรียมนำฟูกนอนมาวางประจำแต่ละเตียงเพื่อเตรียมรับผู้เข้าพักช่วงค่ำมีชาวบ้านชุมชนสวนอ้อยนะคะซึ่งก็อยู่ติดกับสน.สามเสนได้รับผลกระทบทยอยเดินทางเข้ามาพักทีมข่าวได้พูดคุยกับนางสาววาสนาธรรมดานะคะเล่าให้ฟังค่ะว่าตัวเองเช่าบ้านอยู่ที่บริเวณชุมชนสวนอ้อยติดกับสน.สามเสนตอนนี้บ้านถูกปิดห้ามเข้าพื้นที่เพราะว่าดินทรุดลงเรื่อยๆบริเวณพื้นหน้าบ้านเริ่มมีรอยร้าวนะคะตัวเองเก็บได้แค่เสื้อผ้าบางส่วนออกมานะคะโดยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเกิดเร็วมากทำให้เก็บของไม่ทันและตอนนี้ก็ทราบจากเจ้าหน้าที่ว่าดินทรุดด้วยความรวดเร็วก็กังวลว่าบ้านจะทรุดตามลงไปด้วยลองฟังเสียงค่ะ
ไม่รู้ว่าเขามีอะไรกันแต่คนที่เขารู้เขาก็ออกมาแต่ตอนนั้นเลย แล้วก็ยังรอตอนแรกยังรอแฟนอยู่ในห้อง ค่ะพอออกมาอีกทีนึงคือแบบว่า ก็ที่เขาบอกว่าทุกนาทีเนี่ย มันเสาะไป2 มิล2 มิล แต่ข้างหน้าห้องมันเหมือนว่ามันจะเป็นปูนใช่ไหมแต่ปูนมันมีรอยร่องแบบว่าอันนี้ลงไปแล้วใช่ค่ะใช่ค่ะอยู่ติดกับแฟลตอันนั้นเลยไม่ปลอดภัยตรงนั้นเขาก็ไม่ให้เข้าเลย ข้างหน้าอะไรทั้งหมด แต่คนที่เป็นตำรวจเนี่ยเขาจะได้ไปพักอยู่ตรง ใช่ค่ะได้ยินก็เปิดประตูมาพอดีเห็นตอนที่อันนั้นมันโค่นลงมาไอ้ป้ายตรงนั้นน่ะที่เสาอะไรโค่นลงมาก็ดังมากเลยค่ะแล้วก็มีน้องคนนั้นตอนแรกเขาอยู่ฝั่งตรงโรงพยาบาลไงก็ลองไปดูกันไม่รู้ว่าเพราะอยู่คนละที่ไงก็ถึงจะรวมตัวกันได้ก็ไปอยู่ตรงอื่นกัน แล้วก็เก็บมาได้แค่ส่วนแค่ตรงนี้แต่ว่าก็ไปช่วยเก็บมาหลายคนค่ะถึงจะได้ เขาก็กลัวก็เหมือนว่าไม่มีสติอ่ะเขาต่างคนก็ต่างกลัวหมดอ่ะไม่รู้ว่าเขาจะซ่อมแซมยังไงเพราะมันก็เยอะนะ มันที่เห็นในภาพเลยในคลิปอะไรมันเยอะนะ แต่ว่าตอนแรก
จากนั้นทีมข่าวเดินทางไปที่โรงแรมสันนิบาตสหกรณ์แห่งประเทศไทยซึ่งเป็นจุดพักพิงของเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ทางผู้บังคับบัญชาเปิดห้องเอาไว้รองรับจำนวน30ห้องตอนนี้ตำรวจเข้าพักเต็มจำนวนแล้วนะคะสอบถามจ่าสิบตำรวจชัยยาประกอบแสงเป็นผู้บังคับหมู่งานจราจรของสน.สามเสนที่เข้าพักที่โรงแรมแห่งนี้เล่าให้ฟังว่าตัวเองก็เก็บของมาได้บางส่วนค่ะเพราะว่าระยะเวลาก็กระชั้นชิดตอนนี้ก็กังวลเช่นเดียวกันว่าอาคารแฟลตที่พักจะทรุดลงแต่ก็ไม่สามารถทำอะไรได้นะคะเพราะว่าแฟลตตอนนี้ปิดเป็นที่เรียบร้อยไม่ให้เข้าไปเก็บของเพิ่มเติมตอนนี้ผู้บังคับบัญชาได้เปิดห้องพักที่สันนิบาตสหกรณ์เอาไว้ให้จำนวน4วันในเบื้องต้นนอกจากนี้ก็ยังกระจายไปโรงแรมอื่นๆด้วยนะคะระหว่างนี้ค่ะเจ้าหน้าที่ตำรวจเองนอกจากจะเป็นผู้ประสบภัยแล้วก็ยังต้องทำงานอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนไปด้วยโดยก็เข้าใจสถานการณ์ค่ะว่าเป็นเหตุฉุกเฉินไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้น
ตอนนี้ยังแบบว่าขึ้นไปทยอยไปเก็บ ถ้าจะขึ้นบนตึกแบบเนี่ยก็คือต้องมีเจ้าหน้าที่พาขึ้นไป ครับ
แต่เขาปิดไปแล้วตอนนี้
ปิด
ก็เก็บข้าวเก็บของอะไรได้ไม่ทัน
แบบ ครับเพราะว่า ไปเก็บเฉพาะที่จำเป็น สิ่งของเครื่องใช้นี่ทิ้งหมดเลยเพราะว่าอันตราย ครับ
ไอตอนที่เกิดเหตุอยู่ตรงนั้นนะพี่
อยู่ครับตอนจรอยู่แถวนั้นแหละ ครับ
แบบนอนอยู่บนแฟลตไหมหรือ
เปล่าลงมาทำงานแล้วลงมาทำงานโบกรถหน้าโรงเรียน
แสดงก็ได้ยินเสียงเห็นเหตุการณ์หรืออะไรยังไงบ้าง
ครับ ครับ ครับผม
เบื้องต้นนี่คือต้องมาพักที่นี่กี่วันคะพี่
ประมาณ4 วัน ครับ
คือทาง
ใช่
ผู้บังคับบัญชาเขาก็เปิด
ใช่ผู้บังคับบัญชาจัดให้ที่นี่ แล้วก็จะมีอีกหลายที่
อ๋อก็คือกระจายกันหลายจุดใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ก็จะเป็นห้องพักแบบนี้เนาะ
ใช่มีของโรงแรมของสวนสุนันทาก็มี ครับ
กังวลอะไรยังไงบ้างคะพี่ตอนนี้อย่างข้าวของอะไรเราก็ยังอยู่ใช่ไหม
ทั้ง
โดยในพื้นที่เกิดเหตุนะคะก็มีการตัดน้ำค่ะซึ่งศูนย์พักพิงแห่งนี้อยู่ไม่ไกลจากจุดเกิดเหตุหน้าโรงพยาบาลวชิระไม่มากนะคะทำให้ได้รับผลกระทบไปเช่นเดียวกันอย่างช่วงค่ำที่ผ่านมานะคะเจ้าหน้าที่ก็มีการนำถังน้ำค่ะ จำนวนถังหนึ่งเนี่ยบรรจุได้ประมาณ 1,000 ลิตร 3 ถังนะคะมาวางเอาไว้ในพื้นที่ศูนย์พักพิงแห่งนี้นะคะเพื่อที่จะต่อเข้าไป ยังห้องน้ำอำนวยความสะดวกให้กับผู้ที่จะเดินทางมาอาศัยที่นี่นะคะเจ้าหน้าที่ยังได้ฝากประชาสัมพันธ์ด้วยค่ะว่าศูนย์พักพิงสวนอ้อยนะคะซึ่งอยู่บริเวณถนนสุโขทัยตอนนี้ยังสามารถที่จะรองรับผู้ได้รับผลกระทบได้ท่านใดนะคะที่คืนนี้ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นยังสามารถเดินทางเข้ามาพักที่นี่ได้ค่ะ
ขอบคุณครับนี่คือสถานการณ์สำคัญในกรุงเทพนะฮะและเป็นเรื่องใหญ่ด้วย